สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Page of Swords เข้ามาหรือว่าเด็กถือดาบนะครับ จะเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังทิ้งเรื่องราวโดยการที่ทำเหมือนกับไม่เคยรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา โดยการทำที่เหมือนกับแมวดำ ทำผิดทำพลาด ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้มันดีๆ ฉะนั้นหลายคนเนี่ยถูกคนรักเนี่ยนะครับทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม เธอเหมือนกับคนที่เหมือนกับไม่เคยรู้จักกัน ตัดกันไปง่ายๆ ทิ้งกันไปง่ายๆ โดยไม่คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาด้วยกันเด็กถือดาบเนี่ยหลายคนจะถูกคนรักเนี่ยหลงผิดนะครับ โดนของนอกใจนะครับ ทำผิดศีลผิดธรรมโดยการมีคนอื่น หรือทำร้ายจิตใจกันก็มี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือเด็กถือดาบหมายความว่าในเมื่อเขากล้าที่จะทิ้งเรื่องราว ในเมื่อเขากล้าที่จะตัดเราไปเนี่ย เราเองก็เป็นไพ่เก้าถ้วยครับ ในเมื่อเขากล้าที่จะมองผ่านความรักไป คุณเองก็เจ็บจนเหมือนกับถูกคลื่นซัดอะ ทนเจ็บทนถูกทำร้าย ทนเสียใจ ทนถูกตัดถูกกระทำเนี่ยมามากพอแล้ว ฉะนั้นพลังงานของไพ่เก้าถ้วยเป็นนิทนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมเลยว่า ในเมื่อเขาไม่รักเรา ในเมื่อเขาตัดเราไป ในเมื่อเขาทำเหมือนกับคนไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม เราก็เหมือนกับไพ่เก้าถ้วยอะ ขอแบบออกไปมองทะเล ออกไปเหมือนกับปล่อยให้มันไปตามเวลา ปล่อยให้มันเหมือนกับตามโชคชะตา ฉะนั้น Knight of Cup หมายความว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยอาจจะเลือกที่จะไปมองสิ่งที่มันสวยงาม มองสิ่งที่มันสบายใจ มองหาความสุขบ้างในชีวิต เพราะเจ็บมาเยอะ เพราะเหนื่อยมาเยอะเพราะรักและทนเจ็บแล้วก็แคร์มาหลายๆอย่างเนี่ยมามากแล้วนะ ฉะนั้นหลายคนจะเหมือนกับมอบความรักมาตลอด เคยพยายามจะแคร์เขารักษาเขา แต่ก็เจ็บกลับมาทุกที แต่ก็ถูกทำร้ายกลับมาทุกที แต่ก็ถูกตัดถูกทิ้งนะครับ ถูกทำเหมือนคนไม่เคยรู้จัก ทำเหมือนกับสิ่งไม่มีสิ่งดี ไม่เคยมีสิ่งที่สร้างกันมาเลยอะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าวันและคืนที่สร้างกันมา ไม่มีค่ากับเธอใช่ไหม หลายๆคนคงอยากจะถามเขาแบบนั้นนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ย Knight of Wands ครับเป็นไพ่ของการที่ทำนายดวงชะตาวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าพฤษภาคมเลยว่าคุณออกมาไกลแล้วนะ คุณออกมาจากปัญหา คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องเจ็บ คุณไม่ต้องทนแล้วนะ เพราะก้าวไม้เท้าเปรียบเสมือนกับการที่คุณต่อสู้มาเยอะ เจ็บมาเยอะ เลือกที่จะก้าวไม้เท้ากับก้าวถ้วยคือการก้าวหน้า ก้าวต่อไปเพื่อตัวเราเอง ก้าวเดินต่อไปทั้งๆที่ชีวิตของเราเนี่ย มัน มันเหมือนกับไม่ ไม่ต้องเดินก็เจ็บอยู่แบบนั้น ไม่ต้องเดินก็ต้องตายอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉะนั้นเป็นนาฬิกาก็ต้องเดิน เป็นคนก็ต้องเดินต่อไป คนไม่เดินก็ต้องตาย นาฬิกาไม่เดินก็คือนาฬิกาตายเช่นกัน ฉะนั้นก้าวไม้เท้ากับก้าวถ้วยหมายความว่าไม่ได้หมดรักนะ แต่หมดแรงแล้วที่ทนมานาน แต่หมดแรงแล้วที่ต่อสู้ที่เจ็บที่เสียใจที่ถูกทำร้ายมานาน ถึงแม้จะรักเธอมากถึงแม้จะคิดถึง แต่ไปเจ็บไกลๆไปเสียใจไกลๆ ดีกว่าเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงที่เดิมๆ ฉะนั้นพลังงานเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีกรกฎท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย คือการออกมาเจอความสุข การออกมารักตัวเอง การออกมาพบเจอการงาน งานสมรสงานมงคลสิ่งดีๆพลังงานดีๆในชีวิต เพราะเจ็บมาเยอะเพราะต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นมาเยอะเพราะผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วอะมันถึงเวลาที่ต้องรักตัวเองมันถึงเวลาที่ต้องแบบทำเพื่อตัวเองบ้างหรือว่ามีสิ่งดีให้กับตัวเราเองบ้างเพราะทนมาเยอะเพราะการที่ต่อสู้ไปเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เห็นค่าเราเนี่ยเราออกมาบางทีมันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขกว่าก็มีครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Five of Pentacles หรือไพ่ของห้าเหรียญเห็นภาพของคนคนหนึ่งกำลังเดินตามหาบ้านเดินตามหาครอบครัวเดินตามหาสิ่งที่พักกายพักใจอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎท่านในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมเนี่ยเปรียบเสมือนกับชีวิตของคุณเนี่ยอย่างน้อยนะคุณจะพบเจอที่พักกายพักใจอย่างน้อยการที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมาตลอดเนี่ยมันจะทำให้คุณพบเจอบ้านที่อบอุ่นเห็นไหม ผมเรียนแล้วว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎช่วงนี้มีโอกาสดวงชะตาที่จะมีการเจออะไรที่มันอบอุ่นขึ้นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการพบเจอความรักที่ เขาเรียกว่าอะไรผลกำไรเหมาะสมที่ที่เป็นบ้านของเราที่มันมันกายพักกายพักใจที่ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะถ้ามันคือรัก ถ้ามันคือความสุขถ้ามันคือความรักแท้ถ้ามันคือสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ยเราจะไม่เหนื่อยเลยนะทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้คือการบอกคุณหรือทำนายคุณแค่นั้นเองว่าถ้ามันใช่จะไม่เหนื่อยถ้ามันคือรักแท้มันจะไม่เหนื่อยเลยนะ มันจะเป็นไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าการตับตามกลับมาคืนใจการตับตามมารักกันการตามหากันและกันการจะไม่ยอมเสียกันไปหรอกถ้ามันคือมีสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่รักกันมากพอแต่ใครใครหลายคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับไปตามหาเขานะครับง้อเขามาตลอดพยายามทุ่มเทเพื่อเขามาตลอดจนตัวเองเนี่ยถูกทิ้งไว้กลางทางจนตัวเองเนี่ยเหมือนเอาความรักไปให้เขาแต่เขาเอาความรักของเราเนี่ยไปให้คนอื่นหรือรู้สึกเหมือนกับรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาเนี่ยไม่เห็นสิ่งที่เราเหนื่อยหรือทนเพื่อเขาเลยอ่ะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบต่อมาคือหนึ่งถ้วย Eight of Cups คือการเริ่มต้นชะตาชีวิตของชาวราศีกรกฎวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมเลยว่าทำนายเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ชีวิตดีขึ้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้น เจอที่พักกายพักใจเจอสังคมใหม่ๆเจอสังคมรอบข้างใหม่ๆเจอข่าวดีใหม่ๆสังคมใหม่ๆความรู้สึกดีๆเข้ามามีคนรักคนแคร์คนต้องการคุณมากมายมีโอกาสพบเจอความรักที่มีคนเข้ามาสนใจทางโซเชียลทางกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมออนไลน์การเดินทางงานกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมีคุณค่า และไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของการที่ชะตาชีวิตได้รับความสุขการตอบแทนของผลรางวัล ก็เลยตอบว่าช่วงนี้หมายความว่าจะมีการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆในเรื่องการงานการเงินที่ดีการเริ่มสร้างชีวิตที่ดีของเราให้มีดีมีสุขนะครับพอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณเห็นไหมเริ่มมีอิสระเริ่มไม่ต้องอยู่ในความมืดบอดเริ่มไม่ต้องเสียใจไม่ต้องมานั่งรอใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่กลับมานะครับปล่อยให้น้ำตามันไหลไปปล่อยความเจ็บปวดเสียใจมันพัดผ่านไปอ่ะ หกถ้วยพอทุกครั้งเลยนะเวลาคุณดีทีไรเนี่ย หกถ้วยคือการกลับมามอบดอกละไม้กลับมามอบสิ่งดีๆกับสิ่งที่มันคืนสู่ยาวเข้ามา ฉันพลังงานของไพ่หกถ้วยหรือ Six of Cups ใบนี้จะเห็นภาพของเด็กสองคนที่กลับมาเป็นเด็กคนเดิมอ่ะ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเวลาเขาทำร้ายคุณไปเขาอาจจะไม่ได้คิดเขาอาจจะทำอะไรด้วยอารมณ์ทำเหมือนคนไม่เคยรู้จักทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลย แต่สุดท้ายมีไพ่หกถ้วยหมายความว่าเขาก็จะกลับมามอบความรักกลับมาทำดีกับคุณในตอนที่คุณเนี่ยอยู่ดีมีสุขเริ่มต้นชีวิตใหม่เขากลับมาต้องการความรักกลับมามอบความรักกลับมาขอความรักกลับมาขอคืนสู่เหย้าก่อกันและกัน ก็ตอบว่าพลังของชาวราศีกรกฎในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมเนี่ย ตัดเวรตัดกรรมตัดคนรักปล่อยให้คนรักทำไปเถอะสุดท้ายยังไงเขาก็กลับมารักกลับมาแคร์คุณกลับมาต้องการคุณถ้ามันคือรักแท้ไงก็กลับมาถ้ามันใช่มันจะไม่เหนื่อยอะและจะกลับมาดีนะ แต่พลังงานของไพ่ชุดนี้หมายความว่าหกถ้วยการพบเจอและความรักที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีการพบเจอรักแรกพบการพบเจอความรักที่มันหยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กัน ไม่ใช่ทำร้ายกันไม่เลิกไม่ใช่ว่าคบแล้วเหนื่อยคบแล้วเจ็บคบแล้วทุกข์คุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ช่วยเหลือดูแลพึ่งพาอาศัยได้ นะครับมันเหมือนกับการพบเจอ puppy love ความรักที่มันเหมือนกับอบอุ่นหัวใจเชื่อใจกันไว้ใจกันใจแลกใจประมาณนั้น มาดูไพ่ของใบต่อมาของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ควีนถือเหรียญครับจะเห็นภาพของดวงชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเลยนะว่ามีหีบสมบัติรออยู่ถ้าคุณเจอเรื่องราวร้ายๆมาถ้าคุณผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเนี่ยทำนายในช่วงของวันพฤษภาคมวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเลยว่าจนถึงวันเดือนปีเกิดคุณคือช่วงกรกฎาคมในปีสองพันสิบแปด คุณจะตวงตกบริโภคทรัพย์หลายๆคนไม่สนใจความรักก็จะมีถึงขั้นร่ำรวยมั่งมีสีสุขกับผลตอบแทนผลลงทุนที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานผลที่คุณเอาเวลาไปให้คนอื่นเอาเงินไปให้คนอื่นเอาเวลาชีวิตของเราไปให้คนอื่นพอเปลี่ยนมาหันโฟกัสชีวิตตัวดีเพื่อตัวเอง เพียงกลับมาสนใจตัวเองเพียงกลับมาทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองหรือเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้รับโชคลาภการเงินความร่ำรวยดวงมีเงินมีทองมีความมั่งคงมั่งคั่งตกสมบัติตกราชาโชคตกโชคนะแล้วไพ่ใบต่อมา The Tower ครับปัญหาและอุปสรรคที่คุณได้พบได้เจอเนี่ย สุดท้ายครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะจบมันคุณเลือกได้ที่จะเจ็บแต่จบหรือเลือกที่จะ จบปัญหานี้นะครับแล้วเริ่มต้นใหม่สร้างมันขึ้นมาใหม่ ที่ดีกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิมมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง หรือเลือกได้นะว่าคุณจะทำลายปัญหานี้ไหมคุณจะแก้ปัญหานี้หรือเปล่า ฉันคนรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยจะมีการบอกเลิกบอกลากันไปที่เคยเป็นครอบครัวที่เคยหยิบยื่นสิ่งดีต่อกันมาเคยมีความรักดีต่อกันมา แต่สิ่งที่เป็น The Tower หมายความว่าพอมันจบปัญหาพอปัญหาเหล่านี้มันจบแล้วเนี่ย คุณเลือกได้นะ Queen of Swords คุณจะกลับไปรักกันหรือคุณจะไม่ยอมเจ็บไม่ยอมเสียใจไม่ยอมทนและกับความทรมานเพราะเหมือนกับเราถือดาบมานานแล้ว มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วว่าคุณอยากจะเขียนเรื่องราวนี้ต่อคุณอยากจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นความรักดีๆเป็นสิ่งดีๆของกันและกัน หรือเด็กถือดาบหรือจะตัดกันไปเลยหรือว่าจะตัดสินใจที่จะจบเพราะเด็กถือดาบกับ Queen of Swords หมายความว่าในเมื่อเขากล้าที่จะตัดสินใจทำร้ายเราก่อนในเมื่อเขาทิ้งเราไปก่อน เราเองก็ขอเจ็บบ้างแหละก็ขอตัดบ้างแหละก็ขอทำให้เขารู้สึกรู้ตัวบ้างแหละว่าเราจะไม่ยอมกลับไปเจ็บแล้วนะเราจะไม่ยอมกลับไปถูกทำร้ายแล้วนะมันไม่ผิดนะที่เราจะมีความสุขมันไม่ผิดนะที่เราจะไม่กลับไปครับ พอไพ่ใบต่อมาคือบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎและท่านเลยว่าสามไม้เท้า เรามีสิทธิ์เลือก ชาวราศีกรกฎและท่านในช่วงนี้มีโอกาสเลือกการงานการเงินความรักที่มีความสุขความมั่นคง มีโอกาสที่จะเลือกที่ที่เป็นของเรา ความสุขอยู่ตรงไหนแล้วเหนื่อยก็ไม่ต้องไปอยู่ อยู่ตรงไหนแล้วมีคุณค่าอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วเหมือนกับ ได้พบเจอความรักที่เหมาะสมอบอุ่นหัวใจไว้ใจเชื่อใจกันได้ ก็อยู่ตรงนั้นครับ ใครก็ตามที่ทนมาเยอะเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะ คุณเป็นคนที่รักและใครก็รักมากอดทนก็อดทนมาก แต่เวลาเจ็บทีนึงเนี่ยก็จะทนให้ถึงที่สุดนั่นแหละ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลับไปจมหรือกลับไปเจ็บหรือกลับไปทนอีกนะ ในเมื่อเราผ่านมันมาแล้ว แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปและยังนึกถึงกันและรักกันอยู่เนี่ย ก็แก้ไขและทำสิ่งดีๆซะนะ วางมีดลงซะและกลับใจนับถือพระซะด้วยนะ พอไพ่ไปออราเคิลแนะนำชาวราศีกรกฎท่านเลยว่า forward the white rabbit ครับ ไปตามสิ่งดีๆกลับคืนมา ไปตามความรักที่ดีของกันและกัน ไปตามโฟกัสสิ่งดีของกันและกันนะครับ เพื่อจะเอาความรักดีๆให้กลับมาหากันนั่นเอง โดยการเอาความรู้สึกดีไปให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย โดยการทำสิ่งดีเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อคนและกัน ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบ จะไม่มีทางที่จะติดต่อหรือว่าสิ่งดีเหลืออยู่แล้ว ฉะนั้นจงตามความรักดีๆถ้าเกิดยังรักและดีพอ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ forward the white rabbit จงตามสิ่งดีๆของเราให้เจอ จงตามทางที่ดีของเราต่อไปนั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีกรกฎที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ